ขั้นตอนแรกนะคะของการ ทำแกง ยอดมะพร้าวอ่อนนะ แกงยอดมะพร้าวอ่อนใส่เห็ดนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ ตั้งหม้อเนาะ ต้มน้ำใบยะนางนะคะ ต้มน้ำใบยะนาง แล้วก็ใส่ ตะไคร้ลงไป นี่ ต่อมานะคะ ก็ใส่ พริกตำนะคะพริกตำหอมใหญ่ แล้วก็ตะไคร้ซอยนะคะตำให้รวมกันแล้วก็อันนี้คือข้าวเบียร์นะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะต่อไปก็คือใส่ส่วนที่ สุกช้าเนาะลงไปก่อนก็จะมียอดมะพร้าวนะคะ ยอดมะพร้าวกับฟักทองเอาลงหม้อก่อนเลยเนาะ หม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะ ต่อไปเนาะก็ใส่ เห็ดนะคะ ก็จะมี เห็ด อ่า เห็ดนางฟ้า เห็ด อะไรเอ่ย เห็ดไอเห็ดฟางเนาะลงไป ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะ ต่อไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงนะคะ ขั้นตอนการปรุงก็จะมี ใส่น้ำปลาร้าเนาะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป รสดีนะคะ เติมน้ำปลาลงไปนิดนึงเนาะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดชิมกัน น้ำเริ่มเดือดแล้ว ชิมรสสักหน่อยเนาะ อืม รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ สุดท้ายหม้อเริ่มเดือดแล้วใช่ไหมใส่ใบแมงลักลงไปนะ นี่ เรียบร้อย หอมมากๆ เรียบร้อยค่ะ ปิดไฟได้เลย พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ